คือที่เดินโคลงเคลงเนี่ยมันเกิดจากสมองส่วนหลัง สมองส่วนนี้เขาเรียก cerebellum มันเอาไว้ใช้ในการทรงตัวของเรานะครับ ก็ปรากฏว่าไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ มาเนี่ย มันเจอว่ามีรอยลิ่มเลือดในตัน ในสมองส่วนนี้จริงๆนะครับ ก็สรุปได้ว่ามีรอยลิ่มเลือดอุดตัน ก็เลยทำให้โคลงนั้นอธิบายโดยอาการได้เลย แต่ว่านอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขาทำเส้นเลือดเขาทำให้ละเอียดเลยนะ เยี่ยมเลยนะเนี่ย มีเส้นเลือดที่อยู่สมองด้านบนนี่อีก ที่ดูแคบๆลง แคบลง มีตะกันนะมีตะกัน เพราะฉะนั้นมีความเสี่ยงมากที่จะเกิดอัมพฤกษ์อีก สิ่งที่ต้องทำต่อไปนี้นะฮะ ข้อที่หนึ่งก็คือ จะต้องรักษาโรคประจำตัว เพราะว่าไอ้โรคหลอดเลือดที่มันเกิดขึ้นตรงนี้มันเกิดจากโรคประจำตัว ได้แก่ความดันสูง ไขมัน เบาหวานนะ แล้วก็พวกโรคเกาต์อันนี้ยังไม่เจอใช่ไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยาที่คุณหมอเขาให้มาเนี่ยยาความดัน ยาลดไขมัน ยาต้านเกล็ดเลือด ยาเบาหวาน จำเป็นต้องกินต่อ เข้าใจไหมครับ ยาต้านเกล็ดเลือดเนี่ยต้องกินแน่นอน เพราะว่ามันไปเจอรอยแล้ว นะ นี่คือข้อที่หนึ่งนะ จำได้นะ จำไม่ได้เดี๋ยวกลับไปดูคลิป <laughs> อ่านไปละ ข้อที่สอง บุหรี่เหล้ามีไหม
เหล้านิดหน่อยบุหรี่ไม่สูบ
พยายามเลิกเลย เพราะว่าทั้งเหล้าทั้งบุหรี่เนี่ยมันทำให้เกิดการอักเสบในหลอดเลือด เพราะฉะนั้นถ้าเลิกลงไป ความเสี่ยงจะลดลง เข้าใจไหมครับ ข้อที่สามออกกำลังกาย นะ
ก็เดินวันสามสี่โลสามโล
โอ้ยยอดเยี่ยม ถ้าอย่างนี้ดีเลยนะครับ แล้วก็ระวังพวก พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย ถ้าอยู่ในกรุงเทพนะ พี เอ็ม สองจุดห้า ต้องระวังนะ หมอดูผลเลือดเนี่ยยังไม่ได้เลวร้าย อย่างไขมันเนี่ยคุมได้ เบาหวานนี่หนึ่งร้อยสี่สิบก็ยังถือว่าไม่ได้แย่นะ ก็คุมอาหารหน่อยละกัน คุมอาหารเพิ่มเติม เข้าใจไหมครับ หมอดูวิตามินดีในเลือดต่ำไป เดี๋ยวหมอจะหมอจะเสริมวิตามินดีหน่อย ดี สาม แล้วให้ เค สอง ไปด้วยนะ ดี สาม เค สอง เนี่ยเขามักจะใช้คู่กัน วิตามินตัวเนี้ย มันมีความเชื่อมีงานรายงานบ้างว่า เขาจะทำให้หลอดเลือดที่มันมีแคลเซียมไปเกาะเนี่ยน้อยลงได้ มันเอาแคลเซียมเข้าไปที่กระดูกแทน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหมอจะเสริมให้
ผม ผมอยู่กรุงเทพนี่ได้ให้ไปแล้วซื้อที่แถวเภสัชกรุงเทพก็ได้
ได้ได้ได้ลองเอายาหมอให้คุณหมอที่โรงพยาบาลนี้ดูก็ได้
เรียกไปทานไปไหนมันเยอะหลายตัวเลยไปทานไปทานอะไร
หมอให้ตัวเดียวพอ คือยาพวกนี้จำเป็นหมดเลยนะที่เขาให้มาจากกรุงเทพอ่ะ
อืม
มันเป็นยาจำเป็นอย่างที่หมอบอกพอเข้าใจไหม
แล้วเนี่ยเนี่ยไม่หมอดู
มีมียาลดความดัน มียาไขมัน มียาเบาหวาน เห็นไหมมียาต้านเกล็ดเลือด หยุดไม่ได้ไง พอหยุดแล้วมันเกิดเรื่อง เข้าใจไหม โอเค
ก็จึงจึงเอามาให้หมอดูไงว่าจะได้
นะ